สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Propagation VR ครับผมนะ เกม VR ที่เพิ่งจะลง Steam ใหม่เลยครับผมนะ เป็นเกม VR แนวเอาชีวิตรอดในซอมบี้ผมนะ ผมพูดซะอย่างนั้นเอาจริงๆแล้วมันก็แค่ยิงซอมบี้ครับผมนะ แล้วก็จะมีพวกบอสปีศาจมากมายน่าสนใจ ผมเห็นเป็นเกมใหม่ ผมก็เลยลองดูลองไปสักพักแล้วก็รู้สึกว่าเออมันใช้ได้เว้ย วันนี้ก็จะมา cast ให้ดูว่าผมนะว่าเกมนี้มีความมันยังไงอะไรบ้างโอเคมา New Game Normal ครับผมนะ เป็นอะไรที่มันมากนะปกติเกม VR ผมไม่ค่อยชอบเล่นแนวอุ้ย รถไฟชนหน้าครับผมนะ <laughs> ปกติแนว VR ผมไม่ค่อยชอบเล่น FPS นะเพราะว่าผมมึนหัวแต่เกมนี้เล่นแล้วไม่มึนหัวเล่นแล้วดูเท่ด้วยผมนะ มาดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหนครับผมนะ วานาเดฟสตูดิโอ yeah Present เป็นหนึ่งในเกม FPS ที่ผมเล่นแล้วไม่เมาเว้ยผมเลยจะมาให้ทุกท่านได้ชม ถึงความหล่อ ในการยิงซอมบี้ของตัวผมเอง <laughs> Propagation VR Let's go เปิดมาเราอยู่ที่ น่าจะเป็นสถานีรถไฟครับผมนะใต้ดิน นะ สภาพแลดูไม่ดี มีเลือดเต็มไปหมด ปืนที่เรามีคือปืนพก 15 นัดครับผมนะ แล้วก็ด้านหลังเรามีปืน shotgun 7 นัด กระสุนมีไม่จำกัดครับผมนะ ยิงได้เรื่อยๆ ไม่ต้องห่วง โอเค เมื่อเตรียมพร้อมแล้วแล้วก็นี่คือมือเรา เราสามารถต่อยได้นะ ถ้าไม่มีกระสุน โอ้ ใครร้อง มีใครร้อง เตรียมปืนฮึบ เฮ้ย ไปเลยเปล่า oh no ซอมบี้มา เอ้ย ยิงยิงยิง ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ มันเป็น cutscene มันห้ามยิง <laughs> เวรกรรม โอเคมา ซอมบี้ตัวแรกคุณนะ น่าจะเป็นซอมบี้ทหารนะ แลดู นี่เอ้ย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 เรียบร้อย ยิงซะหมดแม็กเลยเค <laughs> ทำอะไรตรงนั้น ไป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 งออย่างหล่อ เป็นเกมที่เล่นแล้วรู้สึกหล่อมาก <laughs> ใครมาอีก Come on ผมสามารถกดหมุนหน้าหมุนหลังได้ในพริบตาเดียวผมนะ เอาไว้ตอนเจอศัตรูอะไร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 ตำรวจอะฮะ เรียบร้อยใครอีก ออกมาอย่าหลบหลังเสา ดูความแม่น แน่ดูความแม่น มีใครมาอีกป่ะ ตอนนี้มันยังค่อยๆมาอยู่ผมนะ ผมค่อยๆเล็งแล้วยิงทีละตัวได้ หัวแตก มาสองทางเหรอ ตอนนี้ศัตรูมาทีละตัวไม่ต้องใช้ shotgun กันได้มั้งค่อยๆยิงปืนพกไป เดี๋ยวความแม่นยิงหัว headshot headshot base โอเควุ๊บ งอดูท่ายิงดูท่ายิง คนหล่ออ่ะ ยิงโดนด้วยอ่ะเป๋เป๋เป๋ตายยากเจ้าวะเฮ้ย ปุ๊บตายแขน งอยังหล่อครับผมเด้อบอกแล้วท่านเกมนี้เล่นไปหล่อไป ใครมา มันจะเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆผมนะรอบนี้ถือว่า warm up แน่ๆวิ่งมาวิ่งมาวิ่งรีบอ่ะเฮ้ยอย่ารีบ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 โอ้ shotgun มา บูม ไม่อยากจะใช้ shotgun แต่ไม่ช่วยไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีปืนด้วย <laughs> ซอมบี้เกมนี้ยิงปืนได้ผมนะแม่งโคตรฉลาด <laughs> มีการถือปืนมายิงด้วยเคจะฉลาดไปไหนวะเนี่ย โอเค ตรงนู้นเหรอเล็งแป๊บหนึ่ง แน่โดนด้วยผมนะอีดูความแม่นเน่อะไรไอ้ โคตรแม่นเฮ้ยมาจากไหนวะ ไวนะเองเนี่ย จอห์นวิก headshot เบสวู้ เลยรู้สึกอย่างหล่อผมนะ อันแน่แน่มีหลบมีหลบหลบทำไมล่ะหัวแตกใคร หล่อศาสตร์ ขึ้นมาจากใต้ดินก็มี เล่นใครก่อนดี นี่ก่อนแล้วกัน โอ้ไอนี่ ฮึบ yeah วู้ ชุบ งอ เป็นไงล่ะเฮ้อวิ่งมาวิ่งมารีบอย่ารีบอย่ารีบนะหลบหลบหลบ อย่าแมทริกอย่าวิ่งไว เฮ้ยเคล บอกแล้วผมนะเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วรู้สึกโคตรหล่อ อย่านะเว้ย ยิงยิงโอเคไว้ก่อน เข้ามาเร็วๆกันหน่อยดิ ตายยากกันเว้ย เริ่มเข้ามาใกล้กันแล้ว ตัวนี้ก่อน ชิบหายไม่โดนโอเค shotgun ถึงเวลาแล้ว บูม บูมหูยเกือบโดนไอ้นี่อย่าด้วยอย่าเข้ามา ฮะ เริ่มยิงพลาดตอนแรกหล่อนะสักพักเริ่มว่าวเกือบโดนแล้วไปล่ะผมนี่งัด shotgun มาบวกเลยเคกระเพกมาทำไมเหรอเฮ้ย หัวแตก จะเก็บ shotgun ไว้ตอนที่ศัตรูมาใกล้มากผมนะตอนอยู่ไกลๆใช้ปืนพกไปกันค่อยๆยิง เพราะปืนพก damage มันน้อยแต่มันยิงได้ไกลกว่า shotgun มันจะตัวไหนมาก่อนวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะตัวนี้ก่อนกัน Come on ข้างหลังมาเหรอ โอเคปึ๊บชั่ว บูมฮู้ งัด shotgun มาครับผมนะสับปืนพกกับ shotgun อย่างเร็ว ฮู้ ฮึด อย่างเท่อ้าวลืมชักเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย รอไปหน่อยเฮือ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 ทั่ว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  ไม่ค่อยจะโดนเลยเว้ย อะไรเฮ้ย เฮ้อเฮ้อ หมุนตัว มา โอเค เริ่มจะไม่แม่นขึ้นเรื่อยๆแล้วรู้สึก <laughs> ตอนแรกมาอย่างแม่นนะหลังๆเริ่มไม่ค่อยแม่นแล้ว ต้องทำให้ดีอย่าพลาด โอเคกลับมาแม่นแล้ว โอเค สวย โอเค อุ้ยหลังๆเริ่มไม่แม่นเริ่มกลับมาแม่นแล้ว ตอนนี้ยังชิวๆอยู่ผมนะมีแค่ซอมบี้ค่อยๆเดินมาบางตัวก็วิ่งมาแต่ถ้าเป็นประมาณนี้ผมพอรับมือไหว ใครอยู่ข้างหลังตัว ไอ้นี่ไวด้วยนะ อะไรเฮ้ย อย่า ไม่ต้องใช้ shotgun ก็ได้ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ โอ้โห ซอมบี้ปืนเนี้ยไอ้นี่ เรียบร้อย เฮ้อมาดิดวลปืนกันมา เราเดินหลบไม่ได้ผมนะเกมนี้เดินไปไหนไม่ได้เลยนะ ได้แต่อยู่กับที่แล้วก็ยิงไปเรื่อย ดังนั้นถ้ามันยิงปืนมาค่อนข้างลำบากเพราะเราหลบไม่ได้ อ๋อนี่มีหมวกนี่ก็ว่ายิงไม่เข้า การตัวไม่มีหมวกก่อนเฮ้ยนี่ต่อยซะ อย่าลืมว่าเราต่อยได้ผมนะไม่ค่อยใช้ท่าต่อย มาเยอะเลยเว้ย แล้วก็เหมือนจะมีใครมาตรงประตูด้วยต้องระวังเฮ้ยชิบหาย อย่าด้วยชิบหายอุ้ยต่อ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 ยเฮ้ยเวรกรรมเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โอ้โอ้เลยมาเยอะเดี๋ยวโอ้ย no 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 เลยมาเยอะเดี๋ยวโอ้ย no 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 เลยมาเยอะเดี๋ยวโอ้ย no no เมื่อกี้สะบัดไปโดนจอยหล่นกับผมนะดีนะไม่พัง <laughs> หล่นไปหน่อยแม่งอย่าด้วยอีต่อยแม่ง โอ้โอ้ มัวแต่รอมากไปหน่อยเมื่อกี้แม่งมากันเพียบเลยผมเกือบตาย รอมานานเมื่อกี้เละครับผมนะ โอเคปืนยังใช้ได้อยู่ ไอตัวใหญ่มีมาจากไหนวะ โอ้ โอ้ ขออภัยทันเมื่อกี้สายมันไปเกี่ยวเมื่อกี้สายแม่งเกี่ยวกันแล้วมัน สะบัดจอยหล่น
Sir, we have survivors here.
อ่ะ
Throw your weapons!
อ้าวทหารมาช่วยเราเหรอ อ๋อเขาบอกให้เก็บอาวุธโอเค <laughs> เมื่อกี้เกือบซวย <laughs> ผมไม่มีอะไร จะแก้ตัว
Don't worry.
นะ
Everything is under control.
ทุกอย่างจะโอเคโอเคขอบคุณ มากครับผม
What the hell are you doing here?
มาทำอะไรที่นี่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันอ้าว มันแค่ยาเพีย
Please excuse my men. They've been on edge ever since we lost contact with headquarters.
ขออภัยลูกน้องผมด้วย มันหัวร้อนไปหน่อยไม่ เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
Listen to me. This virus doesn't just bring back the dead. The lab discovered some cases of mutations. And even multi-species hybrids. We can't stay here. We'll try using the subway to leave the city.
เขาบอกว่าไวรัสนี้ไม่ ได้
But before that, we'll have to get the generator back up.
เพียง แต่สร้าง ซอมบี้แต่ว่าจะสร้างพวกตัวประหลาด เป็นอาวุธเคมีแปลกๆด้วย
You two, hold the position. Yes, sir. Cooper, come with me.
เข้าใจแล้วครับเฮีย สองคนนี้เขาจะไปปฏิบัติหน้าที่เขาเราอยู่กับสองคนนี้เรายิงได้ไหมเนี่ยไม่กล้ายิงเดี๋ยวแม่งสวนได้ M16 อยากได้ปืน M16 ของเองอะ
Don't worry, we're professionals.
<laughs> โอเคโอเคโย
What the fuck was that?
Chill, man. Must be one of those dead fuckers.
No, sounds like something else.
ระวังนะ เว้ยระวังนะเว้ย
We should go check it out.
เอาปืนจ่อหน้าแล้วมันก็ยังไม่ว่าอะไรฮะ
What? No, no, no. We got orders.
ยิงตูด
We got.
อุ้ยอ้า เผลอยิงตูดมันขอโทษ game over เลย no เผลอยิงตูดแม่งฆ่ากูทิ้งเลย แค่จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงแม่งยิงผมตายห่าเลยมึงโง่จังวะแค่ <laughs> ดูแค่ยิงตูดนิดหน่อยมึงยิงกูตายเลยเหรอแล้ว game over นี่เป็นไงเล่นใหม่เลยไหมเนี่ย เวรเก่าแค่ยิงตูดทักทายเฉยๆแม่งยิงผมตายเลยโอ้ over เลย <laughs> เนี่ยมันจะมีแมงมุมด้วยท่าน ถ้าเล่นไปจะมีแมงมุมมีบอสหัวหน้าใหญ่อะไรแบบนี้ผมนะ แต่ part นี้ไว้เท่านี้แล้วกันผมเผลอยิงตูดหน่วยสวาทแม่งหันมายิงกูตาย <laughs> มึงโหดจังวะก็ประมาณนี้ผมนะเกมนี้ผมชอบเล่นอยู่เดี๋ยวโอกาสต่อไปอาจจะมาต่อ อะไรมาอยู่ตรงนั้นว่าน่าตัวเห็นได้เว้ย <laughs> เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุจอยร่วงนิดหน่อยผมนะเดี๋ยวผมต้องไปเช็คสภาพจอยมันโอเคป่ะ <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานอยู่ในใครอย่าลืมเล่น part ต่อไปไว้ลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอไปก่อน goodbye and good night พิว